ครับ สวัสดีพี่น้องป้องป้ายครับ สวัสดี FC พี่น้องสาวน้อยเพื่อนแพงสุขุสุขคนครับ มาอีกแล้วนะครับ ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปไสนอ มาแต่ไสนอนี่เนาะ
ไปต้มขาหมู
<laughs> คุณแม่นะครับ
มาเอาตะไคร้
เมื่อวานพากันถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่าลืมกดวิดีโอครับ
มาเอาตะไคร้จะไปต้มขาหมูให้บอดกิน
อ๋อ ต้มขาหมูแม่นบ่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะสิมาถ่ายใหม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ครับ วันนี้เรามาดูนะครับ ปาดครับ คุณบ่ครับพี่น้อง
มันมีขา มันเลยยางได้
โอ้ยมาลักถ่ายรถเพิ่น สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามเด้อตามเด้อสวัสดีครับ
พี่ช้างนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาด
สวัสดีช่องของน้องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับผม วันนี้คือ
อืม
ยางมาฮอดพี่
<laughs>
ปกติบ่แม่นอันไปเล่นกีฬาอยู่บ่
ปกติ ปกติก็อยู่นี่แหละครับ
บู
<laughs> ปกติก็ย่างไปย่างมานี่แหละครับมาค่ำจักหน่อยอะครับพี่น้อง
ย ครับผม มื้อนี้เขานัดแม่นบ่เรื่องไหนนัดค่ำบ่
ครับ 6 โมงแลงนี่แหละครับ
6 โมงแลงเขานัดเฮ็ดหยังกันเนาะ
อ๋อซ้อมครับซ้อม
ซ้อมรำ
รำนะ
ซ้อมเต้น
เต้นครับเต้น
เต้นด้วยรำด้วยนะ
แม่นแล้วครับ
โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
โอ้ยขอบคุณครับเวอร์ขอบคุณครับ
ดีใจนำหลายครับดีใจนำหลาย ดีใจนำหลายครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้
ขอบคุณมากๆครับผม
ไป รู้สึกว่ามื้อเช้าไป รับรถมาครับพี่น้องได้ยินข่าวว่า
ครับ
ข่าวดังระดับประเทศเลยครับ
ไป
<laughs>
โอ้คือฮู้ อุตส่าห์ไปเงียบๆไหม
แม่นบ่
อุตส่าห์ไปเงียบๆไหม
โอ้ผู้ใดนั่นน่ะ
ข้างในพี่
อุ๊ยเพิ่นบ่แต่ง
ไป
เวอร์พี่เวอร์วันนี้เขาไป
หน้าแหม
เขามา
แต่งหน้า
ยายเวอร์
หาเงินคน
ว่าดีแท้
ขอบคุณพี่สาวจากอหย่างก่อนนี่บึงกาฬท่านเมื่อวานนี่แหละแต่เมื่อคืนนี่ละ
โอ้ยนอนสะอ่อน
รวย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 ปังปัง
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็
สำหรับ
ถ้าถามรู้สึกก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ทั้งไม่ค่อยดีใจครับผมเพราะว่า
ครับ เนี่ย
มันมีทั้งข้อดีใจแล้วก็ข้อไม่ดีใจ
แม่นเอา
ข้อดีใจคือได้รถ
ครับ
ข้อไม่ดีใจคือเราเป็นหนี้เพิ่ม
<laughs> เอา
<laughs> ก็ถ้าเราไม่
เป็นหนี้เพิ่มหนี้ทำให้เราขยันขึ้นนะครับผมว่าผมคิดว่า
ครับ ผมก็คิดแบบนั้นอยู่ครับผมพยายามสิคิดแบบนั้นแหละครับแต่ว่า
ครับ ผมก็พยายามเหมือนกัน
เพราะว่า <laughs> มันถ้าสมมุติว่าคำว่าของมันต้องมีเนาะ
ของต้องมี
ครับผมหนึ่งเราเดินทางไกลคือหนึ่งอ่ะบ้านอยู่ไกลมากเลยนะครับ400โลถึง500โล นะครับจะไป
อยู่อำเภอใดเนาะครับไอ้สัส
ตอนนี้คือเราไม่ได้อยู่ศรีสะเกษแล้วไงเพราะว่าไปทำพ่อแม่คือไปอยู่แม่ก็อยู่ฉะเชิงเทรา
อ๋อ ฉะเชิงเทราเนาะครับ
ครับผมก็เลยนะครับมันรู้สึกว่ามันไกลนะครับก็เลยพอดีปรึกษาทางบ้านแล้วนะครับบอกว่า
ครับ ครับ โอ้ครับ
คันสิ <coughs> ถอยก็คันสิถอยหรือว่าคันสิเอา ก็เอามาโลดว่าซั่นมันไกลบ้านยามไปยามมามันสิได้ง่ายสะดวกต่อเจ้าของ
ครับผม
บ่ต้องเหมาคนอื่นมาบ่ต้องแบบว่า
ครับ
นั่งรถโดยสารประจำทางบางเทื่อคันนั่งโดยสารประจำทางมันต้องนั่งถึงห้าต่อ
ครับ แม่นครับ
ห้าหกต่อนะครับกว่าสิฮอดบ้านเราเสียเวลาถิ้มมื้อหนึ่ง
ป๊าด แม่นอยู่ครับฉะเชิงเทรามันต้อง
แม่นครับเราต้องเสียเวลามื้อหนึ่งเลย เสียเวลาถิ้มคือมื้อหนึ่งเลยคือสำหรับผมนะผมคิดว่าเวลาของผมมันมีค่ามากเลย
อืม ครับ
เวลาเราเดินทางเงี้ยเราถ้าหนึ่งวันถ้าเรา ใช้เวลาเดินทางหนึ่งวันเนี่ยเราจะเสียเวลาประมาณช่วงถ้าเราเดินสายเดินทางตอนเช้าเราจะเสียเวลาช่วงบ่ายออกไปหมดเลย
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างสระแก้วก็สิข้ามได้เนาะครับ
ครับแต่ถ้า ครับผม
บักยาว
ถ้าสมมุติว่า ถ้าเรามีรถส่วนตัวเนี่ยเราใช้เวลาแค่ประมาณถ้าเราออกประมาณครึ่งมื้อก็ฮอดแล้ว
แม่นครับ
นะครับตอนเราออกประมาณ 6โมง 7โมงเช้าเราก็ถึงประมาณสัก
สะดวกขึ้นเนาะ
ไม่เกินเที่ยง
ครับพี่น้อง
นะครับผม8โมง9โมง 10โมงเราก็ไม่เกินเที่ยงนะครับ
อืม ครับ
พอดีมันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ว่าคือหนึ่งแม่ก็แก่แล้ว
ครับ
นะครับอยากกลับไป หาแม่บ้างอยากกลับไปเห็นหน้าแม่บ้างแล้วก็อยากแบบว่า
ครับ ครับผม
อยากไปนั่งกินข้าวกับแม่บ้าง
ครับผม
นะครับเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาจำได้ว่าคือหนึ่งไม่เคยบอกรักแม่เลยแล้วก็ไม่เคยแบบว่า
ครับ
นู่นนี่นั่นเหมือนแบบว่ากิจกรรมภายในบ้านไม่เคยทำอะไรแบบ เกี่ยวกับแม่อะไรเลยพอ
ครับ
เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม
คล้ายๆกัน <chuckles> ครับผม <chuckles> คล้ายๆกัน
เริ่ม เอาอีหลีคือ ตั้งแต่เริ่มแบบว่า คือว่าง่ายคืออายุเราเริ่มมากขึ้นมา
ครับ
สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงก็คือบุพการีพ่อ
ใช่ครับ
แม่พี่น้อง
ใช่แล้วครับ
นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เราคิดว่าคือหนึ่งเอ๊ คือหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยอายนะเกิดมาจนแล้วก็ไม่เคยอายที่แบบว่ามีพ่อแม่จนแต่ตอนเนี้ยโตแล้วเนี่ยจะอายเรื่องอื่นมากกว่าอายที่แบบว่ายังทำให้พ่อแม่สบายไม่ได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าออกมาแล้วก็เลยว่าต้อง มันต้องคืออยากใช้เวลาให้อยู่กับแม่ให้หลายที่สุดคือก็เหลือแม่คนเดียวแล้ว
ครับอืม
นะครับ ก็คือว่าอยากบางทีก็อยากให้แม่ภูมิใจ
อยู่กันสองคนใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่ใช่อยู่กันสองคนก็คือมีพี่อยู่ที่บ้านนั่นแหละแต่ว่าคือเราเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
อยากกลับบ้านบ่อย
ครับ
ช่วงแรกๆที่มาถ้าผู้ใดเห็นคลิปตอนแรกๆก็จะเหมือนว่า1ปีช่วงนั้นเกือบ1ปีไม่ได้กลับบ้าน
ว่า
พอกลับไปก็กลับไปได้แค่
งานยาวเลยนะครับ
3-4มื้อมีกลับยาวล่าสุดก็คือช่วง โควิด
อืมครับผม
แต่ว่ามันโดนกักตัวมันก็เลยไม่
อืม
ได้กลับมาแต่พอดีอะก็บอสก็โทรหาบอกว่าเดี๋ยวคันช่วงออกมาได้ก็มาก็มาก็มายาวยาวตลอด นะครับเพราะที่นี่คือแบบว่า ในความคิดก็เริ่มเกิดอยากมีรถส่วนตัวแล้ว
อืมครับ
นะครับก็เลยกัดแข้วสู้นะครับ
ครับ
คือ
ปรึกษาหลายๆทางเนาะครับ
แม่นแม่นครับผมเพราะว่า
ก็โอเค
แม่นครับ คือความที่เราอยากมีก็คือว่าหนึ่งเพื่อครอบครัว
ครับ
คืออยากเวลากลับไปกลับมามันสิได้สะดวกนะครับ
แม่นครับผม
นะครับแล้วก็มีเวลาเล็กน้อยก็พอได้ไปแวะกินข้าวกับแม่ ก็เลยแบบอยากมีนะครับต้องขอบคุณน้องช้างจักรพันธ์ด้วยนะครับผม้ที่มาถ่ายคลิปนะครับคือจริงๆแล้ว
ครับ โอ ยเนาะ <chuckles> ดีใจนำครับดีใจนำบักแรงหลายครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจนำแรงหลายครับ
ครับ
อีหลีครับ
คืออย่างว่าเนาะคือ <coughs> จักสิแบบเป็นตาหลุโตนเจ้าของอยู่ยามเวลาว่าง3-4มื้อ ก่อนหน้านี้เนาะรำมาแล้วว่าง3-4มื้อหมู่เขา อยู่โดมนี่หายเบิด
หายเบิดเมือเบิด
เมือเบิดก็เหลือแต่เรา
คือผมแต่กี้ก็บ่ทันมีก็
อา
อยู่สำนักงานคือกันครับบ่ได้เมือคือกันเพราะว่า
แบบ แม่นบ่แม่นบ่ ก็
ก็หลายร้อยโลคือกัน
เจ้าของก็เลยว่าเอ้าโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดน้อหมู่เขาเมือเบิดบางเทื่อนั่งน้ำตาซึมก็มีเดะ
ครับ
อยากไปหาแม่เดะอยากกลับไปบ้านเดะ
ด้วยระยะทางที่ไกลเนาะ
ด้วยระยะทางที่ไกลคือว่า
แล้วก็
หนึ่งเดินทาง
ต่อรถยากพร้อม
แม่นครับไปกลับอ้าว2วันแล้วตีไปกลับ2วัน
สองมื้อครับพี่น้องสองมื้อครับ
แม่นครับผมถ้าเรากลับไปเราก็นอน นอนบ้านแค่คืนเดียวอย่างงี้ มันก็เลยแบบว่าอา
คืนเดียว
ครับผม
อีหลีเดะครับพี่น้องคืนเดียวอีหลี
อีหลีครับผม
คืนเดียวแล้วก็ตีรถกลับอีกสองคืน <chuckles> จั่งซี้แหมครับ
แม่นครับ ครับที่คือจริงๆแล้วที่ออกมาบ่แม่นว่าเจ้าของมีเจ้าของแบบอันนี้เดะแต่ว่าด้วยความแบบว่าตัวเองคือแบบว่าอยากมีก็เลยมัธยัสถ์
คันได้หยุด ครับ
สู้กับตัวเองอะไรประมาณนี้เก็บเล็กผสมน้อย นะครับจากพี่ๆน้องๆแหน่นะครับพี่ๆน้องๆคือเขาเรียกว่ากำลังใจ support ในรายการแมวล่าจั่งซี้นะนะครับจากมาลัยออนไลน์
ครับ แม่นครับ ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆจากรายการแมวล่านะครับขอบคุณนะครับผม
ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นค่าตัวจากน้ำพักน้ำแรงที่ยืนบนเวทีสาวน้อยนะครับผม
ใช่แล้วครับ
คือจริงๆแล้วคือผมก็เลยว่า ขอบคุณนะครับบอสโจกับซ้อนุชมากเลย
ครับ แม่นครับบอสกับซ้อนี่คือแรงผลักดันเลยนะครับ
ครับ แม่นครับเป็นแรงผลักดันเลยครับจริงๆแล้วคือช้างก็บ่ได้อยากได้มือหนึ่งนะครับช้างอยากได้มือสองคือราคามันก็จะซอฟต์ลงมาแต่พอทีนี้คิดไปคิดมาซ้อเลาก็เลยบอกว่าเอาเป็นมือหนึ่งซะเราบ่สนับสนุนมือสองเพราะว่าอันได้มาแล้วบ่เกิน2ปีเลาว่าซ่อม
แม่นครับ แม่น
แน่นอนจั่งใดก็แน่นอน
กับช่วงนี้ ช่วงนี้โควิดมันน่าจะง่ายจักหน่อยแหน่ผมคิดว่านะครับพี่น้อง
ครับผม คือโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นโรคประจำท้องถิ่นไปแล้ว
ครับผม
นะครับเขาก็เลยเปิด การแสดงให้ได้เนาะ
แม่นครับ
บ่ว่าจะเป็นผับหรือว่าเป็นงานกลางแจ้ง
ครับ
นะแล้วก็จะอยู่ที่ข้อกำหนดเวลาอีกเทื่อหนึ่ง
ฟ้าเอิ้นว่าฟ้าเปิดแล้วครับพี่น้องฟ้าเปิดจักหน่อยแล้วครับ
ครับผม นะครับ ครับผมแล้วก็ช้างเองนี่ก็ต้องขอบคุณผ่านช่องของน้องช้างจักรพันธ์ด้วยอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้ความรักแพงความเมตตานะครับแล้วก็ เปิด อ้าแขนรับแล้วก็มอบจุดยืนดีๆให้แบบนี้นะครับผม
ครับผม
นะครับถ้าบ่มีบอสโจกับซ้อนุชมื้อนั้นก็บ่มีคนเลี้ยงช้างมื้อนี้คือกันนะครับถ้าบ่มีแฟนคลับ
อา
FC มอบจุดยืนให้ เขาเรียกว่าบนโลกของศิลปิน
แม่นครับ
นะครับก็บ่มีคนเลี้ยงช้างในมื้อนี้คือกันครับผม
ครับผม
นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งเป็นมากๆมันบ่สามารถสรรหาคำใดแบบว่า
แม่นครับ
มาเว้าให้พี่น้องได้ถูกใจได้นอกจากคำว่าขอบคุณครับผมพี่น้องมันที่สุดในหัวใจแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบสมบัติชิ้นแรกนำนะ
ครับผม ครับ อืมครับ
ชิ้นแรกที่ตัวเองมีคือก็คือแบบตัวเองมีก็คือแบบมัน แต่ก่อนนี้ก็แบบว่าแค่มอเตอร์ไซค์ขี่เราก็ดีใจแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็เลยแบบโอเคครับผม
สัมผัสได้นะครับพี่น้องสัมผัสได้พี่น้องว่าอ้ายเพิ่นดีใจหลายครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อ้ายเพิ่นดีใจแรงครับพี่น้องจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณ FC ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับที่ชื่นชอบพี่ช้างนะครับ
แม่นครับผมแม่นครับ แล้วครับ
ครับผม
แล้วก็น้องช้างจักรพันธ์ด้วย
ครับผม <chuckles> ขอบคุณ
นะครับอันนี้พี่ช้างแล้วก็น้องช้างนะครับผม
ขอบคุณครับ ครับช้างชนช้างสองช้างครับสาวน้อยมีสองช้างนะครับ <laughs>
ช้างชน <laughs> ครับผม นะครับ แล้วก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเวลาเข้าคลิปจะเป็นคนอารมณ์ตลกอารมณ์ขันนะครับแต่พอเวลาเว้าเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันรู้สึกตื้นตัน
ครับ จริงครับ เว้าเรื่องแบบนี้ขึ้นมามัน
มันตื้นตันไง
เรื่องเล่ามันหลายครับพี่น้อง
แม่นมันเยอะ
เว้าเรื่องแบบนี้มาเรื่องเล่ามันเยอะเรื่องเล่าที่ว่า
ครับผม
สู้แล้วก็ความ ผ่านอะไรมาเยอะนี่มันเยอะครับเรื่องเล่าเยอะมากครับเป็นละครหนึ่งเรื่องยังได้เลยครับ
ครับผม แล้วก็ ใช่ๆเรื่องจริงเรื่องจริงเนาะชีวิตวิถีถนนของ
แม่นครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครคือเพิ่นว่า
ใช่ วิถีถนนของชีวิตศิลปินนะครับเพราะว่าทุกคนเห็นแต่ว่าอันนู่นอันนี้คือว่างามๆมันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบดอกกุหลาบทั้งทุกคนนะครับ
แม่น บางคนนี่บ่ได้ง่ายเลยครับพี่น้อง
ครับผม
กว่าสิมาฮอดจุดนี้กว่าสิมาฮอดมื้อนี้บ่ได้ง่ายเลยครับพี่น้อง
แม่น แม่นครับ
ครับ
นะครับจั่งใดก็ฝาก นะครับช่องของน้องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน
ฝากด้วยนะครับ
Official นะครับฝากให้ไปกดติดตามน้องนำแหน่นะครับตอนนี้น้องคนติดตาม
ขอบคุณนะครับ
ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเนาะนะครับเขาเรียกว่าคือ
<laughs> ฝากนำแหน่เด้อครับ
ในการทำยูทูบเบอร์เคยได้ยินบอสเพิ่นว่าต้องหาตัวตนตัวเองให้เจอ
แม่นครับ
ในคลิปแบบไหนนะครับคือถ้าเราเป็นไปในทางแนวใดก็คือว่าพี่น้องเพิ่นมักแบบใดก็ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
<chuckles> เดี๋ยวอีกจักหน่อยผมว่าสิได้เว้าศรีสะเกษแล้วล่ะ เพราะว่าเว้าอันอีสานบ้านเรามันตกศรีสะเกษ
<laughs> โอ้กันเองเนาะมันกันเองหลายแล้ว
หลายคลิปแล้วครับมันกันเองหลายแล้วครับแม่นครับ
นะครับอีกจักหน่อยก็ลำเพลินศรีสะเกษนะ <laughs> เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
<chuckles> น้องลำเพลินศรีสะเกษจักหน่อย ครับคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ช้างนะครับพี่ช้างโทนคนเลี้ยงช้างนะครับ
ครับผมขอบคุณน้องช้างด้วย
ที่ให้เกียรติมา
อุ๊ยอย่าว่าให้เกียรติเถาะเรา
ให้เกียรตินะครับ
ในเครือข่ายเดียวกัน
ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ช่องน้องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official
ครับผม เป็นเกียรติถือว่าเป็นเกียรติ
ในคลิปนี้นะครับคุณนะพี่น้อง
อือฮึ
เอาไปอีกแน่ซะอ่อน
เอ้ย
นี่แดงจึ่งเครื่องอยู่นี่ซะละ โอ้ยกล่องมันกลับบ่ได้ <laughs>
<laughs> 5300
5300มาไหมมาแน่
มาแน่
มาแน่มาแน่โอ้ครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวยรวยมัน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 นะครับ
สาธุ
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสำหรับ สร้างละกะ ไอ้สร้างนะครับ ขอ
ครับ
ลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีครับจุมกระขอบัคุณบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย <laughs>
<laughs>